ปลื้มกันไหมจ๊ะ
เริ่มครับ
ใครปลื้มขอให้รวย
สาธุ
ให้รวยบุญรวยบารมีรวยความดี รวยทั้งทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอกกันทุกคนเลยนะ
สาธุ
เมื่อวัน ที่10วันคล้ายวันเกิดหลวงปู่ครบรอบ140ปีใครมาบ้าง สา
สาธุ
ธุ เมื่อกี้ดู คลิปที่ทบทวนบุญกันหรือเปล่า
โดครับ
ยังปลื้มกันอยู่ไหม
เริ่มครับ
ดีแล้วล่ะ วันนั้นน่ะ หลวงน้านั่งอยู่ที่หน้าเสาคู่ แล้วก็ดูรอบทิศเนาะ ฟ้าฉ่ำ เป็น เมฆฝนรอบทิศเลย แล้ววันนั้นเราก็ จะปลูกทรัพย์บานชื่นกันด้วย ก็นึกอยู่ในใจว่าอย่าเพิ่งรดน้ำนะเทวดา
ครับ
ให้ปลูกเสร็จเรียบร้อยพวกเรากลับกันเรียบร้อยแล้วจะรดน้ำต้นกล้าที่เราปลูกก็ว่ากัน
ครับ
ลงไปเลย แต่ระหว่าง กำลังปลูกไม่ต้องยังไม่ต้องรดน้ำใช่ไหมนี่ถูกหลักวิชานะ
ครับ
แล้วมันก็มีฟ้าแลบแป๊บแป๊บคลื่นคลั่นมาแบบเนี้ย คล้ายๆแบบนี้แหละ พอดีหลวงน้าติดโทรศัพท์ติดตัวไปต้องปิดเครื่อง ไม่กล้าเปิด เพราะว่า เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีอะไรดึงกระแสไฟฟ้าลงมาด้วย ก็แนะนำพวกเราทุกคนนะ เวลาอยู่ในกลางแจ้งฟ้ากำลัง ขนองกันแบบนี้เนี่ยให้ปิดโทรศัพท์เลย ไม่ต้องเปิด นะ แล้วเวลาเราจะไปเวียนพระทักษิณไปกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ ถ้าฝนตก หรือลักษณะท้องฟ้าจะพรำๆแบบนี้แล้วก็อย่าออกไป หลวงพ่อธรรมชโยท่านเคยบอกเอาไว้ ว่าอย่าออกไปเลย มันอันตรายเดี๋ยวก็เป็นหวัด โรคภัยไข้เจ็บมันก็มากับเม็ดฝนนั่นแหละ เรามาจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงด้วย แล้วก็มีตัวหนังสือมีป้ายประกาศเอาไว้ ว่า งดการออกไปกราบ พระมหาธรรมกายเจดีย์ที่ข้างหน้าเนี่ยหรือเวียนพระทักษิณ ในขณะที่มีฝน เพราะหลวงพ่อท่านเป็นห่วง ป้ายนี้ก็ปิดเอาไว้ตั้งนานแล้ว แต่อย่างอยู่ในสภาธรรมกายแห่งนี้เนี่ย เห็นไหม ฟ้าก็ขึ้นคลั่นขึ้นคลั่น แต่พวกเราเห็นสายล่อฟ้ากันไหม จริงๆแล้วเนี่ย สายล่อฟ้าเนี่ย มันจะลงมาเป็นยอดแหลมๆแล้วประจุมันจะรวมอยู่ตรงนั้นอ่ะ ถ้ามีประจุไฟฟ้าบนฟ้าบนดินอ่ะมันจะขึ้นไปตรงปลายนั่นแหละแล้วเชื่อมกันก็ลงเราก็ต่อล่อให้มันลงดินไปเลย แต่ที่สภาธรรมกายเนี่ย ยอดแหลมๆมันอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นความลับในการออกแบบเนาะ
ครับ
อยากรู้กันไหม
อยากรู้ครับ
ยอดแหลมๆก็อยู่ตรงปลายมุมน่ะปลายมุมหลังคา ซึ่ง ประจุมันจะลงไปแถวนั้นแหละ แล้วเราก็ต่อ จากปลายหลังคาซึ่งเป็นโลหะ เชื่อมกับไอ้โครงหลังคาเหล็กเห็นไหมโครงสร้างเราเป็นเหล็กหมดเลย แล้วก็เชื่อมกับเสาที่เราอยู่รอบ สภานี่แหละ เชื่อมลงไปถึงข้างล่าง พื้นชั้นหนึ่งของสภาธรรมกายนะเป็นตะแกรงเหล็ก ถัก ทอเป็นเหมือน แห กระจายไปทั่วเลยเป็นแผ่ไปเลย เพราะมาลงตรงจุดไหนก็ตามมันก็จะลงดินได้อย่างสะดวก ลงไปทันทีเลย นี่คือระบบ ล่อฟ้าของสภาธรรมกายสากล รู้กันไหมจ๊ะ
เพิ่งรู้ครับ
ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้
<laughs>
เสร็จแล้วเรื่องแบบนี้นี่ เรา ต้องระวังตัว อย่าไปทำ สิ่งที่ไม่ดี อย่าไปพูด สิ่งที่ไม่ดี
ครับ
อย่าไปคิดสิ่งที่ไม่ดี เพราะว่า กรรมที่เราทำเอาไว้มันไม่หนีไปไหนหรอก แล้วก็ มันจะหาจังหวะมาลง เพราะฉะนั้น ให้เราทำแต่ความดีเอาไว้ด้วยกาย ด้วยวาจาแล้วก็ด้วยใจ เมื่อ อันนี้นี่ เรา ความจริงอยากจะเล่านะ แต่ว่าเอาไว้โอกาสต่อไปดีกว่า ว่ากรรมที่ทำเอาไว้มันไม่หนีไปไหนแล้วมีตัวอย่างทันตาเห็น แต่ว่าวันนี้เรามาคุยมาพูดเรื่องบุญที่เรากำลังทำนะ การทำหน้าที่กัลยาณมิตร ไปบอกบุญ ชักชวนหมู่ญาติ คนที่เรารักที่สุด ปรารถนาดีเขาที่สุดชวนเข้ามาร่วมงานกฐิน เพราะว่าตั้งแต่ประวัติศาสตร์ ของพุทธศาสนาเป็นต้นมาเนี่ย การทอดกฐินทั้งแผ่นดิน 2-3 หมื่นวัดแบบนี้ เรายังไม่เคยได้ยินเลยนะ แล้วสิ่งแวดล้อมดินฟ้าอากาศ ที่อยู่รอบๆตัวเราที่เราเห็น มีอะไรต่ออะไร ส่งสัญญาณมาว่ามันไม่ปกติ มันค่อนข้างจะไม่ดี เลวร้าย เกิดขึ้นตลอดเวลา นั่นแสดงว่าอะไร แสดงว่าแต่แผ่นดินนี้โลกนี้เนี่ย ขาดบุญเยอะ มันถึงมีสงครามมีความไม่สงบมีความขัดแย้งเกิดขึ้นทั่วๆไป แม้ในแผ่นดินของเราเองก็ตามความขัดแย้งก็มีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ขอให้ทำเพื่อความสมัครสมานสามัคคี จะพูดจะจาจะแสดงความเห็นอะไร ก็ขอให้เป็นไปเพื่อความสามัคคีเพื่อการสร้างสรรค์ อย่าเอาแต่สะใจอย่างเดียว แม้แต่การคิดก็เหมือนกัน จะคิดอะไรก็ตามคิดให้เกิดความรักความสามัคคี ความเจริญรุ่งเรืองความสงบสุขกันเถอะ แล้วตอนนี้นี่ เราก็เห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ โดยเฉพาะภาคเหนือแบบเนี้ย ฝนฟ้า ดินถล่ม ก็เป็นแบบนี้นี่ยัง ค่อยๆขยับให้เข้าที่เข้าทางกันอยู่ทำความสะอาดกันอยู่นะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องส่งใจ ส่งความช่วยเหลือ ทั้งกำลังกาย ทั้ง คำพูด ทั้งกระแสจิตของเราไปช่วยเหลือกัน ให้กับพี่น้องของเราเพื่อนร่วมชาติ ที่กำลังประสบภัยอยู่นะ ให้พ้นภัยไวๆแล้ว สาขาของวัดพระธรรมกายศูนย์อบรมต่างๆธุดงคสถานต่างๆที่มีกระจายอยู่ทั่วประเทศ ก็ ส่งกำลังไปช่วยเอาถุงแดง ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์เฉพาะหน้าเนี่ย ให้พอ แก้ขัดไปได้ก่อน ลงไปทุกพื้นที่ แล้วพวกเราทุกคนในที่นี้หลวงนาเชื่อว่ามีส่วนแห่งบุญนี้ทั้งสิ้น แม้แต่ที่เรามาทำบุญทุกบาททุกสตางค์แบบเนี้ย ก็มีส่วน ในการช่วยเหลือ พี่น้องของเราที่กำลังเดือดร้อนอยู่ แล้วก็โดยเฉพาะกฐิน 30,000 วัดที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยอย่างที่เราได้ประจักษ์แก่สายตากันมาแล้ว เรา ทำ สัปดาห์นี้นะ เป็นครั้งสุดท้ายในการจุดเทียนใจใช่ไหม
ใช่ครับ
จุดเทียนใจแล้วอีกกี่วันจะออกพรรษานะ
4 วันครับ
โอ้อีก4 วันเท่านั้นเอง4 วัน อีกไม่นานเลยเนาะ ให้เราเตรียมตัวเตรียมใจใสๆกันนะไปเอาบุญใหญ่กัน บุญนี้แรงจริงๆเลย แล้วก็ฟัง พระ ฟัง ครู ฟังญาติโยมที่อยู่ ในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะที่ อันตรายที่กันดาร ท่านพูดถึงความ จำเป็นและก็ประโยชน์อย่างยิ่งเลยที่จะได้รับกฐิน จาก พวกเราในครั้งนี้เนี่ย 30,000 วัดเนี่ย ท่านปลื้มกัน ปลื้มกัน อย่างที่พวกเราได้รับทราบในสื่อ ของวัดพระธรรมกายที่กระจายออกไป โดยเฉพาะใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านบอกโอ้มีประโยชน์มากเลย พอที่นั่นหาคนชาวพุทธไปทอดกฐินกันก็ไม่ง่ายเนาะ แล้วก็มีหมู่ตัวแทนของหมู่คณะเราไป ทอดกฐินกัน กระจายกันอย่างทั่วถึงเลยทั่วฟ้า แล้วก็ไปถึงต่างประเทศด้วย ตรงนี้เนี่ย เป็นบุญใหญ่จริงๆขอให้พวกเราเตรียม4วันเนี่ยเตรียมใจให้ ใสเตรียมใจให้ปลื้มเลย แล้วบูชาธรรมหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายด้วย มีคนส่งรูปพระผง ของหลวงปู่ รุ่นคุ้มครองโลกมาให้กำมัง ถ้าจำไม่ผิดนะ เอามาให้บอกหลวงปู่รุ่นนี้หน้ายิ้ม เราก็นึกอยู่ในใจเนาะ ก็เป็นบล็อกเดียวกันทั้งนั้นแหละ รูปหลวงปู่ ที่เฉพาะหน้าเนี่ย ท่านก็ เป็นบล็อกเดียวกันแหละ แต่ทำไม บางรุ่นมีพระไปให้กำลังใจกำชับด้วยนะว่ารุ่นนี้ดี หลวงปู่ยิ้ม ออกไปดูยิ้มทุกรุ่นเลยไปดู ยิ้มอยู่ที่ไหนยิ้มอยู่ที่ใจ เมื่อตอนสร้างวัดเนาะ ปี 2514 15 16 ราวๆนั้นน่ะ ตอนนั้นกำลังก่อร่างสร้างตัวสร้าง196 ไร่เริ่มสร้างศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมกันนะ รุ่นบุกเบิกรุ่นนั้นมาเล่าให้ฟังคุยกัน บอกบางครั้งเนี่ยออกไปทำงาน ต่างจังหวัด แล้ว กลับ มาที่วัดปากน้ำ มากราบหลวงปู่ มากราบคุณยายเนี่ย แค่ดูรูปอย่างเดียวนี้นะ บางครั้งนะ เห็นหลวงปู่ยิ้มชื่นใจนะหายเหนื่อยเลย แล้วไปทำงานต่างจังหวัดก็มาเนี่ยได้ ทรัพย์ได้ปัจจัยมานะมารวม ใส่ถุง ให้คุณยายมาสร้างวัด ใส่เข้าไป มันปลื้มมันใจ แต่บางครั้งอ่ะบางเที่ยวนะ ท่านเล่าให้ฟัง พอกลับมาถึง ไม่กล้าสบตารูปหลวงปู่ บอกหลวงปู่ดุจังเลย เพื่อนๆที่สร้างบารมีด้วยกันก็รู้ละ ไปทำอะไรมาหลวงปู่รู้นะ จะบอกให้ แล้วเราจะสังเกตได้ว่า ทั้งรูปหลวงปู่รูปคุณยาย มีลักษณะคล้ายๆกัน คือดวงตาที่ มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง แล้วก็น่าจะวางเฉยๆถ้าวันนั้นใจของเรา มีความสุขได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างความดีแบบที่ผ่านมาเมื่อ วันที่10เนี่ย เราไปดูรูปตอนนี้ไปดูรูปหลวงปู่เลยหลวงปู่จะยิ้ม แต่ถ้าหากว่า เราเกิด พลั้งเผลออะไรไปนี่นะลองไปดูรูปใหม่ไป จะกล้าสบตาท่านหรือเปล่า อันนี้วัดใจของเราเองเลยนะ แปลกจังเลย ทั้งรูปหลวงปู่รูปคุณยายเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นให้พวกเราเนี่ย ตั้งใจเอาบุญกันให้เต็มที่บูชามหาปูชนียาจารย์กัน แล้วบุญนี้ก็ติดตัวเราไปด้วย แล้วก็เป็นบุญที่ไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ แค่ทอดกฐินวัดเดียวนี่นะ ปีหนึ่งหนึ่งวัดก็มีแค่ครั้งเดียว แต่ว่านี่เราทอดที่ 30,000 วัด แล้วปีเดียวเนี่ยปีนี้ 30,000 วัด แล้วพระของเราเองก็ไปทำหน้าที่ ตรวจทุกวัดเลยนะ ตรวจลงตรวจทุกเลยขอข้อมูลทุกวัดถ่ายรูปทุกวัด ว่า มีคุณสมบัติที่จะรับกฐิน จริงไหม กฐินก็คือกฐิน ผ้าป่าก็คือผ้าป่า การทอดผ้าป่าทอดได้ทั้งปี แต่ทอดกฐินนี่ มีความจำกัด ได้แค่1 เดือน ในฤดูกาลกฐินออกพรรษานี้ ตั้งแต่วัน แรม1 ค่ำเดือน11ไปจนถึง วันแรม วันเพ็ญเดือน12วันลอยกระทงเป็นวันสุดท้ายพอดี เราก็ คัดกันเต็มที่เลย ซึ่งอันนี้นี่ มีกระแสตื่นขึ้นมาว่า มีการระดมคนมาบวชพระเพื่อให้ได้รับกฐินครั้งนี้ด้วย มีหลายแห่งหลายที่เลยนะ ซึ่งอันนี้ เป็นผลบวกในทางอ้อมคือว่า ทำให้พระพุทธศาสนาของเราเนี่ย ซึ่งตอนนี้เนี่ย ชายแมนๆที่มาบวชหายากขึ้นทุกทีทุกที ทั้งเณรด้วยทั้งพระด้วย น้อยลงไปทุกทีจาก สภาพเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม ดินอากาศฟ้าเนี่ยรอบตัวเรา กระแสสื่อ แล้วก็โลกมันไม่มีขอบเขตมันแคบเข้าเนี่ย ทำให้คนเนี่ย มาแสวงหาความจริงของชีวิต มาศึกษาความจริงของชีวิต มาศึกษาพระพุทธศาสนาศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าน้อยลงไปเรื่อยๆพอกระแสการทอดกฐิน 30,000 วัดเกิดขึ้นนะ ทำให้มีพระมาบวชในพุทธศาสนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่คือการส่งเสริมที่เราจะได้บุญทางอ้อมเลยคือการทำความมั่นคงให้กับพระพุทธศาสนา และถ้าเมื่อพระพุทธศาสนา มั่นคงเราทำความมั่นคงให้กับพุทธศาสนาแล้ว ให้มั่นใจเลยผลบุญนี้จะส่งถึงพวกเราให้เรามีความมั่นคงในชีวิต ในธุรกิจในหน้าที่การงานและการดำเนินชีวิตด้วย ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับพวกเราทุกท่านทุกคนเลยนะ
สาธุ
สำหรับวันนี้ก็ เรา เตรียมตัวไปก่อนที่จะไปกลับบ้านไปสวดธรรมจักร แล้วก็ถ้าฝนฟ้าหยุดแล้วก็ไปเวียนประทักษิณกันนะ
ครับ
บูชาพระกันจ้ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ให้ได้บุญกันเยอะๆทุกท่านคนนะ
สาธุ
กลับไปบ้านเอาบุญไปฝากคนที่บ้านด้วยนะ
สาธุ
แล้วสร้างบรรยากาศดีๆภายในบ้านในที่ทำงาน ด้วยรอยยิ้มและปิยวาจากันนะ
สาธุ
และกลับไปรวยๆกันทุกคนเลยจ้า
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ